ก็โอ้โห happy ครับดีใจก็ คนมาเยอะมากๆนะครับ แล้วทุกคนก็ สนุกเราก็สนุกไปด้วยแล้วคือเรื่องนี้คือ คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้นะแล้วก็ไม่คิดว่าคนจะสนใจเยอะขนาดนี้ ก็ดีใจครับดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจแทนน้องๆที่เป็น New Gen ด้วย เป็นเรื่องแรกของน้องๆ ก็อยากฝากน้องๆไว้ด้วยครับ นี่แหละเรื่องนี้ครับก็ My Sassy Princess ครับ
เริ่มที่ผู้พี่ตรงก่อน เรื่องอะไร ของพี่ตรงเรื่อง
เป็น Snow White ครับ Snow White ก็โอ้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณได้ดู นิทานหรือฟังอะไรมาอย่างเงี้ยก็คุณจะต้องลืมตรงนั้นไปเลย นี่คือจะเป็น อีกรูปแบบใหม่ของ Snow White คุณจะเห็นเจ้าหญิงเนี่ยไม่เป็นเหมือนเจ้าหญิงในสมัยก่อนและเจ้าหญิงยุคนี้เนี่ยเจ้าหญิง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะแกร่งมากขึ้น กล้ามากขึ้นอ่าเนี่ยก็คือรับบทด้วยน้องเฟย์ครับเดี๋ยวให้น้องเฟย์พูดนิดนึง
ค่ะก็ในส่วนของเรื่อง Snow White นะคะ character ของเฟย์ที่ได้รับก็คือ Snow White คือในเวอร์ชันนี้ก็คือจะแตกต่างจากในนิทานโดยสิ้นเชิงเลยอย่างที่พี่ตรงพูดไปก็คือจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่เนาะที่ไม่ต้องง้อผู้ชายคือจะแบบว่ามีความมั่นใจมีความกล้ามากขึ้นจะไม่ยอมตายด้วยแม่มดใจร้ายอีกต่อไปประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็มีอีกหลายคนมากๆที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ใช่
ใครอะไรอยู่ในเรื่องนี้บ้าง
ค่ะ
ในเรื่อง
ในเรื่องเขาก็จะรับบทเป็นบิวตี้ค่ะ ก็จะเป็นเพื่อนของเฟย์ก็คือนางเอกของเรานั่นเองค่ะ ก็คือในตัวละครเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของผู้หญิงเหมือนกันค่ะคือแบบว่าเรื่องทั้งทุกเรื่องเลยมันจะคงคอนเซ็ปต์ว่าเออแบบเป็นผู้หญิงยุคใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกตัวละครที่ค่อนข้างแบบว่าเห็นในมุมมองของคนมากขึ้นค่ะทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ของปางนะคะ ก็รับบทเป็นเพื่อนสโนว์เหมือนกันค่ะ ก็ ก็คอย support เพื่อนในเรื่องต่างๆ แล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่ครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ
นี่ค่ะ คนสุดท้ายค่ะ คนนี้ตัวเด็ดเลยค่ะ
ผมยืนตรงนี้นะ ผมรับบท กล้องไหนกล้องไหนกล้องกล้องไหน ผมผมรับบทชื่อหมาเป็นเพื่อนสนิทของสโนว์ครับ เล่นเล่นเรื่องสโนไวท์นะครับ ผมฝากด้วยนะครับ หมดแล้วนะ
เก่งมากเก่งมาก
ครับ ฮะ เจ้าหญิงนิทราครับก็ ผมเอาผมก่อนแล้วกันนะครับผม รับบทเป็นหมอไข่ครับก็เป็นหมอปากหมาที่บ่น นิดๆไม่นิดแหละก็ค่อนข้างมากแหละ ก็ต้องมาประกบคู่กับน้องคิมมี่อ่ะน้องคิมมี่นะน้อง
ค่ะน้องคิมมี่นะคะก็รับบทเป็นแสงเหนือในเรื่องนะคะ ก็จะมีความแบบแสบซ่ากากันจะสะท้อนให้เห็นถึงแบบมุมมองวัยรุ่นในปัจจุบันก็จะมีความแบบอยากรู้อยากลอง อยากแบบไปเจอโลกใหม่ ๆ มากขึ้นค่ะ ก็จะมาเจอกับ พี่ปีโป้นะคะอุ้ยอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
อ๋อขอโทษ
ผู้ชายผู้ชายเยอะผู้ชายเยอะ
มองมองไม่เห็นเลยก็คือเจอพี่ปีโป้พี่ปีโป้ก็จะเป็นคนที่แบบทำให้เราได้เห็นโลกอีกใบหนึ่งแล้วก็จะมีพี่หมอไข่ซึ่งคือพี่ลีนะคะที่เป็นพี่ของเราก็คือจะให้รู้สึกว่าแบบเรารู้สึกอบอุ่นขึ้น มีคนคอยเป็นห่วงเป็นใยมีคนคอยบ่นอยู่ข้างๆตลอดเวลา
เออ
นี่คือพี่ลีหรือตัว
ก็คือทั้งพี่ลีและแสดงเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้องบอสนะคะรับบททะเลก็คือเป็นน้องชายของหนูในเรื่องด้วย
อ่าครับโทษนะครับ ครับผมก็ปีโป้นะครับผมก็รับบทเป็นพี่เคนครับผมเป็นเจ้าชายสาย dark นั่นเอง ก็จะพาแสงเหนือนี่แหละ พาไป break the rules พาเขาไปเจอโลกกว้างให้เขาแบบไปเจอ freedom ของเขาบ้างนะครับในเรื่องก็จะมีน้องชายเหมือนกันครับผม นี่เลยครับน้องคอปเปอร์ครับผม มา
นี่คือสาย dark เหรอ
อันนี้ไม่ dark อันนี้เป็นน้องชายสุดน่ารัก
ใช่แล้วพอดีทรงแล้วไม่น่า dark ไม่น่าจะ dark ได้
dark ยาก
เป็นเด็กติ่มๆครับ เป็นเด็กที่อ่อนแอยอมยอมคนครับก็เลยจะมีเพื่อนที่ชื่อว่าทะเลครับเป็นเพื่อนที่แข็งแรงก็จะคอยมาปกป้องเรา
ไม่เข้าไปเข้าไป
ตรงกลางเลย
ก็ผมบอสนะครับรับบทเป็นทะเลนะครับ
ตรงกลางเลย
ยืนยืนยืนเลย
อย่าดิ
อ๋อ ก็ ก็ในอ่ารับบทเป็นทะเลนะครับ เป็นน้องของแสงเหนือนะครับ ผมเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้วก็อ่าในบทนี้ก็จะมี อ่าคนที่ชื่อว่าสกายนะครับ เป็นคนอ่อนแอแล้วทะเลเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยปกป้องนะครับ ผม อ่านิสัยเงียบอ่านิสัยทะเลเนี่ยจะเป็นคนเงียบๆนะครับผมแต่ว่าถ้าพูดทีก็คือ เป็นคนที่คมแล้วก็พูดน้อยต่อยหนักอืม
เอ
ใช่
อเซ่
เปิดเรื่องเป็นตอนเปิดเรื่องเลยคู่นี้
ของหนูก็จะเป็นเรื่อง Cinderella ค่ะ ใช่ ก็จะเป็น Cinderella เวอร์ชันใหม่ค่ะ ใน สองพันยี่สิบสอง นี้ก็จะเป็น Cinderella ที่ออกตามหาเจ้าชายหารองเท้าแก้วมาสวมเองนะคะ ไม่ง้อเจ้าชายแล้ว
ยังไงคะคุณพระเอกพระเอก
น้องเขาสคริปต์มาเยอะครับผม ก็เลยให้น้องเขาเปิด ไม่คือ
คุณแบงค์คุณจะปล่อยจอยอย่างเดียวเลย
ไม่ก็คืออยากให้น้องเขาได้แบบลองทดลอง
อ่า
ไงครับ
ตื่นเต้นไหมเพราะตอนของเราใกล้แล้วไงใกล้
ก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าของเราเป็นตัวเปิดเลยเรื่องแรกแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แต่จริงๆแล้วคือผมอยากเล่าถึงตอนที่เริ่มแสดงกับน้องเขาก่อน พอได้เห็นน้องเขาแสดงเป็นบทซินในในเรื่องเนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเราได้เห็นตัวเองตอนเด็กๆที่เราแบบว่า ตั้งใจอยากจะทำการแสดงเนี่ยออกมาให้ดี เพื่อที่จะให้คนดูได้รับชมในสิ่งที่เขาอยากจะถ่ายทอดออกมาผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบการแสดงของ เอิญเอิญที่รับบทโดยเอ้ยเออ การเออการแสดงของเอิญเอิญที่ เล่นเป็นซินในเรื่องนี้ครับผม น้องเขาเนี่ยจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ผู้หญิงก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้เยอะมาก
เรื่องนี้
ก็มีผมอีกคนนึงนะครับ
ผมเล่นเป็นดินฮะก็คือเป็นพี่ชายที่อยู่ข้างๆ น้องน้องซินตลอดเวลาเห็นมาตั้งแต่เด็กก็คอยดูแล น้องก็จะเป็นคนดื้ออะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเด็กคนนี้มันตามหาความฝันลมๆแรงๆแต่ว่าวันหนึ่งที่มันที่น้องเจอเจ้าชายจริงๆเรากลับมีความรู้สึกว่าจริงๆเราก็รู้สึกดีกับน้องคนนี้เหมือนกันนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปติดตามดูว่าผมจะสู้คุณครูได้ยังไง
คมมากคมมาก
ขอถามถามพระเอกเพราะในฐานะนี่คือเป็นพี่โตสุดเนาะเพราะว่า
ใครโตสุดฮะ
เออแยกไม่ถูกเลยเนี่ย
ตกใจเลยอ่ะ
ถามเป็นไงมาร่วมงานกับน้องเจนใหม่อ่ะฝีมือการแสดงแบบ
โอ้ต้องบอกว่าเรามองย้อนไปถึงสมัยตอนตัวเองเล่นเรื่องแรก ผมเนี่ยพูดออกมาคำหนึ่งเลยว่านี่เราทำอะไรวะเนี่ยคือน้องเก่งมากคือต้องบอกว่าเรื่องแรกของน้องคือ โอ้โหมันน้องแบบว่า น้องไปเรียนมันคือเขาตั้งใจอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนเรานั้นโอ้ยังทำไม่ดีได้เท่าน้องเลยอ่ะเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าน้องๆนี่คือเรื่องแรกของน้องผมเลยอยากให้น้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นพยายามที่จะทำให้แต่ละเรื่องนั้นมันออกมาดีที่สุด อยากให้น้องได้รู้สึกว่าโอกาสที่น้องได้มานั้นเฮ้ยมันมีคุณค่าและมันเป็นเรื่องที่มันจะประทับใจในในสำหรับของน้องแต่ละคน เพราะว่ามันคือเรื่องแรกของชีวิตเขา
พี่ลีอะคะ
ครับ
พี่ลีที่ไม่ไม่โตสุด
จริงๆผมเด็กสุดนะ คือถ้าสำหรับผมผมมองว่าอาจจะด้วย generation ที่มันต่างกันแบบนิดนึง
นิดนึง
นิดนิดเดียวนิดเดียวจริงๆแบบไม่มาก ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีความรู้สึกสนุกในการทำงานแล้วก็รู้สึกว่าเด็กพวกเนี้ยชอบถาโถมเข้ากับงาน แล้วผมว่าเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกที่มันสนุกในการทำงาน แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนจอยไปด้วยกันแล้วสู้ไปด้วยกันครับ
พี่แบงค์มีอะไรจะบอกไหมคะในการร่วมงานกับน้องเจนใหม่
ก็ตอนแรกผมอยู่ท่าไหนเนี่ยก็ตอนแรกผมรู้สึกตกใจมากครับเพราะว่าน้องเอิญกับผมเนี่ยห่างกันประมาณ เก้าถึงสิบ ปี ใช่แต่ว่าด้วยความที่เราอายุห่างกันขนาดนี้แต่ว่า
สิบปี
เขาเยอะอะไร
ไม่เยอะไม่เยอะ
ก็แต่ว่าในความที่เรามีแกปอายุที่ห่างกันขนาดนี้ แต่ว่าน้องเขาก็สามารถที่จะถ่ายทอดตัวละครของซินออกมาได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ผมก็ได้บทเรียนจากน้องที่เหมือนเราได้เห็นตัวเองอะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราได้เห็นตัวเองตอนที่เราเข้ามาในวงการแรกๆแล้วพอเราได้มาเจอน้องเขาที่ยังไม่เคยมีการแสดงมาก่อนแล้วได้มาเล่นเรื่องแรกก็เหมือน เราได้รับความสดใหม่จากจากน้องจากน้องเอิญ
ขอขอสาวๆฝากถึงซีรีส์นิดนึงค่ะ
เอ้าพี่พี่
ไม่อย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้ก็สายปล่อยจอยเหมือนกันนะเราอะ
ดึกแล้วดึกแล้ว
เอา ก็ขอฝากติดตามซีรีส์เรื่อง My Sassy Princess นะคะ เจ้าหญิง สองพันยี่สิบสอง เนาะฝากดูทุกตอนเลยทุกคนแบบเต็มที่และตั้งใจทำผลงานนี้ออกมาให้ดีมากๆ ก็ฝากพี่ติดตามด้วยนะคะ
มีใครอยากจะฝากไหม
ต่อแล้ว
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ก็ฝากด้วยค่ะสำหรับทั้ง สาม เรื่องเลยนะคะ แน่นอนว่าจะต้องเห็นทุกรสชาติเลยนะคะ ของทั้ง สาม เรื่องน่าติดตามทั้ง สาม เรื่องค่ะ ค่ะ ฝากด้วยค่ะทุกคน
ฝากด้วยเช่นกันค่ะพวกเราตั้งใจกันมากๆนะคะ ก็จะเริ่ม on air วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งค่ะ ก็ฝากอีกคนแล้วกันค่ะ ก็มั่นใจว่าแบบทั้ง สามสี่ คนเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมีแบบ character ที่แตกต่างกัน แล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นมุมมองหลายมุมมองมากๆค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ
Welcome to Star Society.